สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ตื่นสายค่ะ จักว่าเฮ็ดหยังค่ำมา ดึกดื่นเที่ยงคืนบ่อยู่บ่นอนเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้ข้าวผัดค่ะ เฮ็ดให้หลานกินไปโรงเรียนแต่เช้าค่ะพี่น้อง ก็สวยแหน่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็ได้นึ่งข้าวอยู่ นึ่งข้าวว่าสิกินกับลาบหมูก้อยหมูนะคะ แต่ก็เป็นหมูสไลด์ดอกค่ะ บ่แม่นหมูเอามาหั่นนะคะ เป็นหมูสไลด์ ก็ซื้อมาล่ะค่ะ ก็ชีวิตบ้านนอกเนาะ ก็บ่เร่งรีบปานใดค่ะ ที่ทำงานก็ใกล้บ้าน นี่ล่ะค่ะ หาอยู่หากิน เราก็เอาหมูมาก้อยล่ะค่ะพี่น้อง มารวนก่อนเนาะ รวน ปรุงใส่เกลือค่ะ จักหน่อยหนึ่งเพื่อให้มีความนัวนะคะ ก็ว่าสิก้อยค่ะ ก็ตอนใหญ่เติบอยู่ค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ฟักค่ะ บ่แม่นลาบเนาะ ก็บ่เชิงลาบบ่เชิงก้อยค่ะ แต่ว่าก็ใส่บักนาว ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ อันนี้แล้วมาก็ ก็สิมาใส่รสดีเด้อค่ะ ปล่อยให้มันเย็น ก็สิมาใส่รสดีค่ะ ก็ปรุงรสด้วยรสดี ผงชูรส ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำกระเทียมดอง แล้วก็บีบบักนาวใส่ค่ะ จักหน่อยหนึ่ง บ่ใส่หลาย บ่อยากให้มันเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ เพื่อความหวาน ตัดหวานจักหน่อยหนึ่ง จากนั้นเนาะค่ะ เราก็สิใส่ข้าวคั่วค่ะ มักหลายก็ใส่หลายค่ะ บ่มักหลายก็ใส่แต่พอดี แล้วก็พริกผงค่ะ แต่ว่าก็สิซอยพริกสด พริกสุกนะคะ ใส่อยู่ค่ะ ถ้าบ่นัวก็เติมเข้าไปอีกค่ะ น้ำปลา ผงชูรสค่ะ เข้าไป ใส่หอม อันนี้ก็หอมแห้งค่ะ หอมแขก เป็นหอมแขกนะคะ บ่แม่นหอมอันนั้นนะคะ บ่แม่นหอมไอ้ หอมน้อยบ้านเรานะคะ ก็สิใส่ใบมะกรูดจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ผักนี่ก็ซอยไว้แล้วค่ะ หอม นี่ค่ะ บักพริกก็ซอยใส่จักสองหน่วยค่ะ พอดี ให้มันแซ่บ นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ็ดกับข้าวบ้านบ้านเรา อาหารอีสานเฮ็ดง่ายค่ะ เครื่องก็บ่หลาย ถ้าไผอยากลองเฮ็ดเบิ่ง สำหรับผู้เพิ่นอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็คือสิคิดฮอดบ้านค่ะ ถ้ามาเบิ่งเมนูแนวนี้ จ้าพี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ก็ผักเราก็สิได้นำข้างรั้วนี่ล่ะค่ะ กับผักกระถิน บักถั่ว บักแตงนี่ล่ะค่ะ เป็นกินผักแกล้มเนาะค่ะ ก็ ก็สิได้ผักเม็กนำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ